เผยรายได้ต่ออาทิตย์ทำขนมคลีนขายจากสูตรขนมของหมิว ซึ่งการทำขนมชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะหมิวบอกว่ามูลค่าเนี่ยอาจจะหลักสิบนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับหมิวได้เลย ซึ่งการทำขนมคลีนขายจากสูตรขนมของหมิวนะคะทำให้หมิวเนี่ยสามารถทำเป็นอาชีพหลักเพื่อเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่น้องนะคะ และที่สำคัญตอนนี้หมิวกำลังสร้างบ้านค่ะทุกคน แล้วหมิวก็กำลังสร้างที่ทำขนมนะคะ ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อลูกค้าของหมิวค่ะ และหมิวเนี่ยก็จะได้ทำตามความฝันที่หมิววางไว้ค่ะ ซึ่งการทำขนมเพื่อสุขภาพขายของหมิวนะคะหมิวทำได้ด้วยตัวคนเดียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหมิวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าแต่ละครั้งที่หมิวเปิดรอบของแต่ละสัปดาห์เนี่ยหมิวสามารถสร้างรายได้ได้เท่าไหร่ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนั่นเองค่ะนี่นะคะก็เป็นรายการสั่งขนมออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ผ่านระบบ Line My Shop นะคะ ที่หมิวได้เปิดรับออเดอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยได้ทำการจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ และที่สำคัญนี่นะคะ ก็เป็นรายการขนมบางเมนูเนี่ยก็หมดสต็อกเร็วมาก เพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยหมิวได้ทำจำนวนจำกัดนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นยอดขายของในรอบนี้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าทุกคนเนี่ยหันเข้ามานะคะ สร้างรายได้จากการทำขนมสุขภาพเนี่ยหรือว่าสนใจในสูตรขนมของหมิวเนี่ยทุกคนจะสามารถสร้างรายได้ได้แน่นอนเลยค่ะหมิวการันตีนี่นะคะก็เป็นออเดอร์ขนมต่อ 1 อาทิตย์ต่อ 1 รอบนั่นเองค่ะ เพราะว่าหมิวจะส่งอาทิตย์ละครั้งเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าหลายท่านขยันหรือว่านำไปขายนะคะ มีหน้าร้านเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะหันมาทำธุรกิจนะคะ หรือว่าอยากจะหันมาทำขนมเนี่ยหมิวก็ขอแนะนำนะคะว่าขนมสุขภาพเนี่ยยังคงเป็นเทรนด์นะคะ แล้วก็ยังคงเป็นกระแสเนี่ยอีกนานมากเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ หลายๆท่านก็สนใจที่อยากจะมารักษาสุขภาพ แล้วก็ในส่วนของการลดน้ำหนักนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะทำขนมนะคะหมิวก็แนะนำเป็นทางเลือกสุขภาพนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยหมิวก็ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นขนมเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นขนมคลีน ถ้าท่านไหนอยากจะมาทำขนมในวงการสุขภาพเนี่ยเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะนั่นก็คือต้องแตกต่างนั่นเองค่ะ สิ่งที่ทำให้หมิวเนี่ยสามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าหมิวเนี่ยได้ทำการคิดสูตรเอง แล้วก็ขนมของหมิวเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ แล้วถ้าท่านไหนสนใจอยากจะหันมาลองทำขนมเพื่อสุขภาพนะคะหมิวก็มีคลาสสอนออนไลน์เป็นขนมเพื่อสุขภาพแบบ clean แล้วก็ healthy สุดๆ และที่สำคัญทุกสูตรเนี่ยหมิวได้คิดค้นเองนะคะ จึงทำให้กรรมวิธีในการทำเนี่ยไม่ยากวัตถุดิบน้อย แล้วก็รวดเร็วทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ทาง LINE แอดขนมของหมิวค่ะ หมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าอยากจะหาช่องทางในการสร้างรายได้ ทุกคนทำได้ค่ะ ถ้าเราตั้งใจไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราค่ะ ถ้าทุกคนชอบเคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรือว่าเคล็ดลับในการทำขนมเนี่ยหมิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นการบอกต่อหรือว่าไว้กลับมาดูย้อนหลังก็ได้นะคะ แล้วก็สูตรทำขนมง่ายๆหมิวจะเอามาฝากทุกคนทางเพจ Facebook ขนมของหมิวค่ะ แล้วก็ YouTube ขนมของหมิวนั่นเองหมิวก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระความรู้ดีๆ มามอบให้กับทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย